สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงเงินผู้สูงอายุเด็กผู้พิการที่ทุกคนได้รับกันอยู่เป็นประจำทุกเดือน ซึ่งตอนนี้นะคะการจัดตั้งรัฐบาลยังคงไม่สามารถจัดตั้งได้ ซึ่งก็น่าจะเร็วๆนี้นะคะ ก็เลยทำให้หลายๆคนเป็นกังวลว่าถ้าหากเราจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าจะกระทบกับเงินสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเด็กผู้พิการหรือไม่จะยังคงได้รับต่อเนื่องหรือไม่หรือว่าจะมีการได้รับล่าช้าออกไปคลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ หลายๆคนน่าจะเป็นกังวลเพราะว่าในช่วงนี้ได้รับคำถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินผู้สูงอายุเด็กผู้พิการที่เมื่อวานนี้ สิบ สิงหาคมก็มีการโอนเข้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถกดเงินสดออกมาได้เลย ซึ่งสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุจะยังคงได้รับอยู่ที่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามแบบขั้นบันไดนะคะ ตรงนี้ยังไม่มีการเพิ่มเติมให้แต่อย่างใดเด็กก็จะได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาท ถ้าหากว่าเป็นผู้พิการก็จะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท ถ้าหากว่ามีอายุเกิน สิบแปด ปีนะคะ ถ้าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับ หนึ่งพัน บาท ส่วนผู้พิการที่เข้าสู่โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็จะได้รับเพิ่มในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนนะคะ แต่สำหรับเดือนสิงหาคมนี้เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมตรงกับวันอาทิตย์นะคะ เขาก็จะกระเถิบขึ้นมาให้ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้สิงหาคมจะได้รับเร็วขึ้นสำหรับผู้พิการนะคะ จะได้รับในวันที่ สิบแปด สิงหาคมก็คือวันศุกร์นั่นเองก็สามารถไปกดเงินสดกันได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องที่หลายๆคนเป็นกังวลนะคะ เกี่ยวกับเงินผู้สูงอายุเด็กผู้พิการว่าจะมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องหรือไม่เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ใกล้ที่จะหมดปีงบประมาณ สองห้าหกหก แล้วนะคะ นั่นก็คือในเดือนกันยายนหรือเดือนหน้านี้นี่เองนะคะ ก็จะถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองห้าหกหก แล้ว และเมื่อเข้าสู่เดือนตุลาคม สองห้าหกหก เขาก็จะถือว่าเป็นปีงบประมาณใหม่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น หลายๆคนก็เลยกังวลใจว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่าผ่านเดือนกันยายนไปแล้วเข้าสู่ปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด หรือว่าเดือนตุลาคม แล้วตอนนี้เนี่ยยังจัดตั้งรัฐบาลไม่แล้วเสร็จเลย และการจัดทำงบประมาณก็อาจจะล่าช้าออกไป จึงทำให้หลายๆคนเป็นกังวลใจว่า แล้วเงินเบี้ยความช่วยเหลือต่างๆที่ได้รับเป็นสวัสดิการ ไม่ว่าจะเป็นเงินผู้สูงอายุ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เงินผู้พิการ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เงินเด็กแรกเกิด หกร้อย บาท ตรงนี้จะได้รับผลกระทบหรือไม่ จะหยุดจ่ายไหม ซึ่งคำตอบสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็คือเงินในส่วนนี้จะไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดจะมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องไม่มีขาดตอน เพราะฉะนั้นก็ขอให้สบายใจได้นะคะ ทุกคนจะยังคงได้รับอยู่เหมือนเดิมทุกวันที่สิบในแต่ละเดือน ถ้าหากว่าตรงกับเสาร์อาทิตย์เขาก็จะขยับขึ้นมาให้เป็นวันศุกร์ หรือว่าถ้าตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์เขาก็จะกระเถิบขึ้นมาให้นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ตีไว้เลยว่าทุกวันที่สิบของแต่ละเดือนจะมีเงินโอนเข้าให้และยังรวมไปถึงสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ ที่ตรงนี้หลายๆคนก็เป็นกังวลใจถามเข้ามาเช่นเดียวกันว่าจะยังคงได้รับอยู่ต่อเนื่องเหมือนเดิมในทุกๆเดือนไหม ยังสามารถรูดซื้อเงินสดได้สามร้อยบาทต่อเดือนเหมือนเดิมไหม ยังมีค่ารถค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาทได้เหมือนเดิมไหม ตรงนี้นะคะก็ยังคงได้รับอยู่เหมือนเดิมเช่นเดียวกันสบายใจได้นะคะสำหรับทุกคนที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะว่าแหล่งเงินที่นำมาให้ในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั้นไม่ได้มาจากเงินงบประมาณประจำปี แต่จะเป็นเงินที่มาจากกองทุนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการจัดทำงบประมาณที่ล่าช้าแต่อย่างใด ถึงแม้การจัดตั้งรัฐบาลจะยังไม่สำเร็จอาจจะล่าช้าออกไป ซึ่งเราก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเสร็จสิ้นในเดือนสิงหาคมนี้ไหม หรือจะเป็นกันยายนตุลาคมตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนสบายใจได้ ไม่ต้องกังวล เราจะยังคงได้รับเงินในส่วนนี้อยู่เหมือนเดิมทุกคนนั่นเองนะคะ และสำหรับในคลิปนี้น้อยก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ